นฤมิตไพรด์จัดใหญ่ Bangkok Pride Forum 2025 เปิดเวที Economic Impact พลังเศรษฐกิจจากความหลากหลายทางเพศ อัพเลเวลอุตสาหกรรมบันเทิงไทยด้วยพลัง LGBTQIAN+ Pride Month เดือนมิถุนายน 2568 ถือเป็นเดือนแห่งการเฉลิมฉลองของเหล่า LGBTQIAN+ กับงาน Big Festival งาน Bangkok Pride Festival 2025 ที่มีกิจกรรมไฮไลท์เพียบ ตลอด 3 วันเต็มตั้งแต่วันที่ 30 พฤษภาจนถึงวันที่ 1 มิถุนายน 2568 ทั้งงาน Bangkok Pride Forum 2025 Bangkok Pride Awards 2025 Bangkok Parade 2025 Drag Bangkok Festival 2025 และงาน Bangkok Pride Party 2025 ที่พร้อมปักหมุดกรุงเทพมหานครสู่ศูนย์กลางความหลากหลายทางเพศระดับโลก และเป้าหมายการเป็นเจ้าภาพจัดงาน Bangkok World Pride ปี 2030
ครับครับดีใจครับได้มาพูดคุยกับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่มีเจตนารมณ์เหมือนกันนะครับในเรื่องของLGBTQ+ แล้วก็ความเท่าเทียมกันของมนุษย์นะครับก็วันนี้เราถือว่ามากันไกลพอสมควรแล้วก็ได้เจอเพื่อนเก่าก็ได้มานั่งคุยกันถึงว่าวันนี้เรามาไกลกันแล้วนะเราก็ยังต้องทำอะไรต่อไปอีกเยอะๆอะไรเงี้ยยังหยุดทำไม่ได้นะครับต้องทำไปเรื่อยๆครับ
อย่างหัวข้อเสวนาวันนี้พี่เต้ยกหยิบยกอะไรมา
ก็ในส่วนของ entertainment business นะครับได้คิดว่าเราต้องสร้าง representation เยอะๆ เพราะว่าก็ยังสังคมเราก็ยัง มีตัวละครที่เป็น LGBTQ ที่ยังไม่ค่อยเท่าเทียมกันมากเท่าไหร่หรอกเอาถ้าพูดกันตามความจริงนะเราก็ยังเห็นเขาเป็น ตัวสร้างสีสันเราก็ยังเห็นเขาเป็นมีน้อยลงแล้วแหละที่แบบเล่นเป็นคนขับรถคนสวยคนใช้อะไรอย่างเงี้ยนะฮะเริ่มมีบทเป็นบทเอกมากขึ้นแล้วแต่ว่ามันต้องเพิ่มไปมากกว่านั้นนะฮะในมิติของแง่ที่ว่า representation ของ LGBTQ+ ที่เป็น professional ที่เป็นมืออาชีพในสายงานต่างๆหรือเป็น มีความเป็นมืออาชีพเท่าเทียมกับ ผู้หญิงหรือผู้ชายนะครับอันนี้ก็อยากให้ผลักดันให้มีคนเห็นทำ representation แบบนี้เยอะๆขึ้นอีกคนที่เป็นเด็กที่เป็นเยาวชนเขามองเขาจะได้รู้อ๋อโตขึ้นหนูอยากไปเป็นคนนี้โตขึ้นเราอยากเป็นเหมือนคนนี้อะไรแบบนี้ครับ
อย่างการแลกเปลี่ยนกันวันนี้ค่ะมีข้อไหนที่แบบเห็นตรงกันบ้างคะ
เห็นตรงกันเกือบทุกข้อแหละเพราะว่าเราเป็นเพื่อนกันมาเป็นหลายสิบปีแล้วนะครับแต่ว่าก็ตรงอย่างหนึ่งตรงกันคือว่าโอเควันนี้เราเรียกร้อง ความเท่าเทียมกันมาได้แล้วนะแล้วความเท่าเทียมของยุคนี้มาตั้งคำถามกันดีกว่าว่ามันเปลี่ยนไปแล้วหรือยังความหมายเนี่ยเปลี่ยนไปแล้วใช่ไหม ถ้าเปลี่ยนไปแล้วเนี่ยได้รับมาแล้วเนี่ยอยู่เรียกร้องกันมาถึงขนาดนี้แล้วอะได้รับสิทธิ์นั้นแล้วจะเอาสิทธิ์นั้นไปทำอะไร แล้วจะรักษาเขาไว้ได้นานแค่ไหน ที่สำคัญที่สุดเลยคือ เราจะขอบคุณใครกันดีที่เราได้สิทธิ์นี้มา อย่าลืมนะว่าประเทศเราประเทศไทยเนี่ยอยู่กันอย่างมีความสุขมาโดยตลอดนะเราก็ไม่ได้ทะเลาะอะไรกันมากมายนะหมายถึง LGBTQ ก็อยู่กันอย่างมีความสุข เพียงแต่ว่า ไม่ได้เป็นที่ยอมรับในวงกว้าง วันนี้มันเลยจุดนั้นแล้ว มันยอมรับกันที่เป็นวงกว้างแล้ว มันเท่ากันแล้ว มันสมรสได้เท่ากันแล้ว แล้วเราจะทำยังไงกันต่อเพื่อรักษาต่อยอดสิ่งนี้ให้กับรุ่นต่อไป เขาจะได้ไม่ต้องเจอสิ่งที่เราเจออยู่นะฮะแค่เอาเรื่องง่าย ๆ แค่ ค่าตัว ทำงานแล้วได้ค่าตอบแทนน่ะมันควรจะต้องได้เท่ากันนะ ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายและทั้ง LGBTQ ยกตัวอย่างแบบนี้เป็นต้นนะครับ
อ่ะฝากงานยังมีพรุ่งนี้อีกหนึ่งวันแล้วก็งานของงาน
ครับ โอเคครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ งานนี้เป็นงานจุดประกายความคิดนะครับ แล้วก็เป็นงานที่ เฉลิมฉลอง Pride นะครับ ด้วยความภูมิใจและความเป็นสีสันของสีรุ้งของพวกเราทุกคนนะครับ แต่ว่าก็มีข้อคิดอยู่ด้วยว่าPride เนี่ยจริงๆก็เกิดขึ้นจากการ protest นะคือการประท้วงอย่างหนึ่งเพราะฉะนั้นมีคนที่เขาเคยเสียเลือดเสียเนื้อมาก่อนหน้าเรา ก็อาจจะนึกถึงเขาด้วย ในขณะที่เฉลิมฉลองเราจะนึกถึงสิ่งที่เคยเกิดขึ้นมาแล้ว ทั้งดีและทั้งไม่ดี แล้วก็ก้าวไปข้างหน้าและทำให้ดีที่สุด จะต้องไม่เกิดเหตุการณ์แย่ๆซ้ำๆกับตัวเรานะครับ ก็ขอเป็นกำลังใจให้นะครับ
สนับสนุนโดยสีพึ่งเมตตา สมปรารถนาพันล้าน รุ่น 888 กูให้มึงรวยเศรษฐีพันล้าน โดยมาดามแบมแบมกัลยากร